สวัสดีครับนักเรียนสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 9 แล้วนะครับนักเรียน 9 แล้วเนาะสำหรับ EP เนี้ยเราจะมาดูในเรื่องของ keypad ตรงนี้นะครับนักเรียน keypad ตรงเนี้ย มันจะเป็นอย่างนี้นะ <coughs> เราซื้อมามันจะมีมาแค่นี้นี่นะครับนักเรียน ก็คือในมือครูเนี่ยเป็น keypad matrix นะครับเป็นแบบ matrix 4คูณ3เนาะก็คือตัว โครงสร้างข้างในมันจะเป็นแบบmatrix คล้ายๆกับคณิตศาสตร์ matrix determinant เรานั่นแหละก็อยากรู้โครงสร้างเป็นยังไงก็ไป search ดูในเน็ตเอาแล้วกันเนาะทีเนี้ย เวลาเราไปซื้อเขาก็จะให้มาอย่างนี้นะครับนักเรียนเราจำเป็นต้องใช้สาย jumper ในมือคุณเนี่ยจะเป็น jumper ผู้ๆนะครับนี่เนาะ jumper ผู้ๆเห็นไหม แบบนี้นะครับนักเรียน เวลาเราไปซื้อ jumper เนี่ย20 บาทเนี่ยจะได้40 เส้นมันจะเป็นแผงใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ40 เส้น20 บาทที่ไพศาลเนาะหรือถ้าที่ไพศาลไม่มีก็มาเอาที่ครูนี่แหละ เนาะ เวลาเราซื้อเนี่ยเราซื้อไปแบ่งกันก็ได้นะไม่จำเป็นต้องซื้อ ทุกกลุ่มมันฉีกแบ่งกันได้ <coughs> ทีเนี้ยตัว keypad เนี่ยมันใช้งานยังไง นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ขั้นแรกครูเสียบสายก่อนแล้วกันครูก็จะมีสาย jumper นะครับ เราก็จะเสียบเรียงกันปกตินะ ไม่จำเป็นต้องดูสีดูอะไรนะครับก็คือเสียบไปเถอะอย่างนี้นะครับ ครูก็เดี๋ยวครูเสียบก่อนแล้วกันค่อยจะไปว่าด้วยเรื่องโปรแกรม ก็ แบบนี้นะครับนักเรียน นี่เนาะนี่เนาะเห็นไหม บู๊ยมีการปิดกล้องปานยูทูบเบอร์ได้เลยนี่ ก็อย่างนี้นะ เสียบเรียงกันอย่างนี้พยายามอย่าให้สายไขว้และไขว้กันแล้วกันเพราะว่าถ้ามันไขว้กันแต่ต้นทางเนี่ยเราจะงง ก็เสียบประมาณนี้ส่วนปลายสายจะไปเสียบเข้าขาไหนของ Arduino เราค่อยมาดูในโค้ดโปรแกรม ทีนี้เราก็จะกลับมาที่ หน้าตาที่คุ้นเคยของเรานะครับก็คือเรื่องของโปรแกรม Arduino IDE เมาส์ครูหายมาแล้วตัวเนี้ยคือโปรแกรม Arduino IDE ที่เราทำค้างไว้ในคลิปที่ 8 นะครับก็คือเป็นการรวมโค้ดระหว่าง เซ็นเซอร์วัดความชื้นนี่เนาะแล้วก็เรื่องของตัว timer เนาะ timer แล้วเราก็มาสร้าง control โดยการตั้งเวลานะครับตั้งเวลาการทำงานโดยใช้ตัวแปรด้านเวลา ตั้งเวลาการทำงาน แล้วก็ถ้าเกิด เวลาถึงเวลาที่เราตั้งแล้วเนี่ย เราก็จะเช็คความชื้นดินด้วย ถ้าเกิดถึงเวลาปุ๊บดินยังเปียกอย่างเงี้ยดินยังเปียกอยู่เครื่องรดน้ำต้นไม้เราจะไม่รด มันก็จะไม่มีคนบ้าที่ไหนเนาะฝนตกอยู่ก็ยังรดน้ำซ้ำ ประมาณนี้เนาะ เป็นการรวม2ฮาร์ดแวร์2อย่างแล้วนะตัวนี้จะเป็นอย่างที่3โค้ดเราจะยาวไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ตัว keypad เริ่มยังไงแน่นอนนะครับก่อนหน้านี้เราพูดถึงเรื่อง library กันแล้ว Library เนี่ยครูลืมอธิบาย ถ้าให้เข้าใจง่ายๆ ก็เปรียบเสมือน driver ปัสสิวาแห่งอธิบายแห่งงงอีกละเอาเป็นว่า library เนี่ยมันก็จะเป็นซอฟต์แวร์ที่มาคู่กับฮาร์ดแวร์แล้วกัน ซึ่งมันจะมีคนที่เขาเขียนไว้แล้วเนาะซึ่งเราก็จะเอามาใช้เลย เอามาใช้เลย อ่ะ เราก็ดูกันเลยแล้วกัน วิธีการโหลด library ก็เหมือนเดิมนะครับ ลงมาแล้วก็ลงไปที่ include library แล้วก็มาที่ manage library เหมือนเดิม ขั้นตอนนี้อินเทอร์เน็ตต่อด้วย พอเราคลิกเข้าไปเราก็รอโหลดแป๊บหนึ่ง พอมันโหลดเสร็จแล้วตรงช่องตรงนี้จะพิมพ์ได้นะครับ เราก็พิมพ์สิ่งที่เราต้องค้นหา ในมือผมเมื่อกี้ครูพูดว่า keypad เนาะแล้วก็พิมพ์ตรงๆนี่แหละ keypad อ้าว เดี๋ยวนะ keypad ปึ๊บพิมพ์ keypad ทีเนี้ยตรงเนี้ยครูมีการติดตั้งไปหลายตัวแล้วแหละ เนี่ยเนาะทั้งตัวนี้ ตัวนี้แต่ครูว่ามันไม่โอเค ตัวที่โอเคก็คือตัวนี้นะครับ ของคนนี้ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เลื่อนลงไปเลื่อนลงไป เลื่อนลงไปอีก ลงไปอีก นี่เนาะนี่เขาจะเขียนว่า keypad เฉยๆเลยนะครับ keypad เฉยๆอย่างนี้ของใครเนี่ยชื่อยาวๆชื่อยาวๆเวอร์ชัน3.11 นะครับ ที่ผมดาวน์โหลดของคนนี้นะครับ เวลาผมโหลด library เนี่ยให้เราดูด้วยนะว่าผมโหลดของใคร ซึ่งมันมีคนเขียนเยอะ แต่ละคนเขียนสไตล์การเขียนไม่เหมือนกันเนาะเดี๋ยวเวลาเราเอามาใช้งานเราจะงงอีกตัวหนึ่งก็คือใช้ library ของคนละคน ฮาร์ดแวร์ตัวเดียวกันแต่ library ของคนละคนที่เป็นซอฟต์แวร์ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเหมือนคนหนึงใช้ Windows 7 คนหนึงใช้ Windows 10 อย่างเงี้ยถามว่ามาคุยกันบางทีมันคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะ เออ เนาะมันจะมีความแตกต่างกันอยู่นิดนึง ตรงนี้เราก็ให้โหลดเป็นของคนเดียวกันนะครับ ชื่อ keypad เฉยๆ นี่เนาะชื่อ keypad เฉยๆจำชื่อไว้นะครับ เนาะก่อนไปโหลด จากนั้นเราก็จะกด install ปกติแหละ พอกด install ไปแล้วมันก็จะขึ้นตัวสีฟ้าๆตรงนี้ แสดงว่าเสร็จแล้วเราก็กดโค้ดทิ้งไปเลย จากนั้นเราก็มาที่ไฟล์เหมือนเดิม ไฟล์นะครับ ลงไปที่ example example แล้วก็ลงไปที่ keypad เนาะทุกครั้งที่เราโหลด library ของอุปกรณ์เข้ามาเนี่ย library มันจะแถม example สิ่งที่เราจะใช้นี่แหละก็คือ example เราก็ มานี่เลยนะครับ ใช้ Example ที่ชื่อว่า Hello Keypad นี่เนาะครูใช้แล้วปรากฏว่าโอเค very good เข้าใจง่าย เนาะ Hello Keypad เราก็คลิกโหลด เราก็จะได้หน้าต่างขึ้นมาหน้าต่างหนึ่งเราก็เหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนของครูก็คือครูจะพาทำโค้ดโปรแกรม ของฮาร์ดแวร์ทีละตัว ทำตัวนี้ให้มันใช้ได้ก่อน จากนั้นเราค่อยเอาตัวที่ แก้เสร็จแล้วเนี่ยเอาไปรวมกับเพื่อนไปเรื่อยๆ เราก็จะทำการเสียบสายนะครับ เสียบสายตามนี้เลย นี่คือ example ทีเนี้ย จะเสียบสายไหนเนาะเรามาดูตรงนี้ดูบรรทัดนี้นี่นะครับ นี่ ไอตัวเลข 5 4 3 2 เนี่ย 8 7 6 เนี่ย ก็คือเป็นตัวเลขที่อยู่บนขา Arduino นะครับ นักเรียนขา Arduino เด้อ นี่เนาะมันก็จะมีอยู่ 7 เส้น 7 เส้นไหมนับดูนะครับ 2 4 6 7 7 เส้น ทีเนี้ย มันจะมีฝั่งหนึ่ง3ฝั่งหนึ่ง4ฝั่งไหน 3 ฝั่งไหน 4เดี๋ยวขยายจอก่อน ถ้าเราดูจากตรงนี้ เราจะเห็นช่องไฟ เนี่ยมันแยกได้อย่างเงี้ย นักเรียนเห็นไหม เนี่ยมันเป็นสายแพรแบบ เป็นสายพลาสติกอ่ะเนี่ยมันแยกได้นะ เนี่ยเราเห็นเนาะเนี่ยเนาะเนี่ยเนาะเห็นแล้วนะ มันจะมีฝั่งหนึ่งอ่ะ3เส้นไอตัวทองแดงข้างในอ่ะ3เส้น ส่วนฝั่งหนึ่งอ่ะ4เส้น ฝั่งนี้4เส้น เห็นไหม บ่เห็นก็เห็นซะเด้อ นี่เนาะนี่เนาะ4เส้น ส่วนฝั่งนี้3ก็นี่แหละ4คูณ3เนาะเราก็จะเสียบดูทิศทางตามนี้เอานะ ทิศทางฝั่งไหน3ฝั่งไหน4เนาะอ่ะกลับไปที่หน้าโปรแกรม ทีเนี้ยครูก็จะทำการเสียบฝั่ง3ฝั่ง3ก่อนของครูเนี่ยจะเป็นเหลืองเขียวน้ำเงิน อธิบายเพิ่มเติมเดี๋ยวจะงงอีกเหลืองเขียวน้ำเงินคืออะไรก็คือสาย สีสาย jumper ที่เรามานี่เลย fix สีไหมไม่ fix นะครับ สายไฟก็คือสายไฟ เหมือนแมวสีไหนก็จับหนูได้เหมือนกันก็ไม่ต้องไปหัวซาและซีเรียสมัน <coughs> ครูก็จะทำการเสียบ 678 เนาะ678เดี๋ยวครูเสียบก่อนนะครับ ขั้นตอนการจิ้มนี่ครูไม่ต้องถ่ายให้ดูเนาะน่าจะจิ้มเปลี่ยนกัน 678 จากนั้นก็ 2 3 4 5 เจอปัญหาแล้วนักเรียน 2 3 4 5 เนี่ย เราเสียบอะไรอยู่ 2 3 4 5 เนี่ยของเราเสียบ real time clock ไว้อยู่ ใช่ไม่ใช่เรากลับไปดูโค้ด real time clock นะครับ นี่เนาะ2 4 5ซึ่งเราเสียบ real time clock อยู่ที่เนี้ย ครูจะเลื่อนขาแล้วกัน วิธีการเลื่อนขาทำยังไง ทำอย่างนี้เป็นอะไรที่ Amazing มากนะครับนักเรียนอย่างเช่น ตอนนี้ขาที่ว่างอยู่นะครับมีขา9 10 11 12 4เส้นพอดี ครูก็จะนี่เลย 9 เปลี่ยนขาในโปรแกรมนะครับ9 10 11 12อย่างนี้นะครับเปลี่ยนขาในโปรแกรมจากนั้น พอเราเปลี่ยนขาในโปรแกรมแล้วเราก็มาเปลี่ยนขาที่ฮาร์ดแวร์เราตามนะครับเราก็จะเสียบขาที่9 10 11 12ขึ้นไปเนาะ ก็ถ้าเป็น เซนเซอร์ทั่วๆไปพวกนี้ก็คือเราจะไม่เสียบขาซ้ำกันนะครับ แล้วก็ เนี่ย เดี๋ยวถอดให้ดูก่อน เนี่ย คือโดยปกติแล้วมัน จะเสียบขาซ้ำกันยังไงเราก็ดูเนี่ยครับ อันนี้ก็คือโปรแกรมใกล้สำเร็จของเรามันจะเริ่มมีอุปกรณ์เข้ามาเยอะขึ้นอย่างเงี้ยเนาะเยอะขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นของเซ็นเซอร์ความชื้น อันนี้ก็จะเป็นของ Real Time Clock เนาะอันนี้ก็จะเป็นของ keypad ถามว่าหมดหรือยังยังไม่หมดนะยังเหลืออีกเหลือจอ LCD เดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปถัดไป นี่นะ เราก็พยายามอย่าให้ขา มันชนกัน เนาะเราก็จะเสียบเรียงๆกันอย่างเงี้ยมันก็จะใช้ขาเยอะดี เรามาดูต่อ เดี๋ยวครูขออนุญาตเสียบสายคืน โอ้ย เราเสียบไปแล้วนะครับแก้ไขขาแล้วเราก็จะทำการ burn โปรแกรมเลยนะครับ ทุกครั้งที่เรา burn เราก็จะมาเช็คที่ tool ก่อนเนาะบอร์ดเป็น Uno ตรงไหมแล้วก็ COM port เป็น COM port ตรงไหมนะครับ COM port เนี่ยก็แล้วแต่เครื่องนักเรียนเนาะจะขึ้นอันไหนก็เช็คด้วย จากนั้นเราก็จะอัปโหลดเลยนะครับ ครูไม่มีที่วาง นั่นไงล่ะบอร์ดหลวมอีก เดี๋ยวเด้อ ช่วงนี้ชีวิตคู่หน้าถาแห้ง อ้าวเอาใหม่ ก็ มันก็ขึ้นโดนอัปโหลดแล้วเนาะทีนี้เราก็จะมากดดูที่ Serial Monitor Serial Monitor ที่ 9,600 เนาะเราก็ กดเข้าไป ตรงนี้นะครับนักเรียนตรงนี้เนาะแวบๆ Serial 9,600 หน้าจอมีอะไรขึ้นไหมไม่มีนะครับเราก็จะลองกดปุ่มผมลองกดเลข1ดูเนาะ ขึ้น1นะครับ2 3 4อ้าว4หาย อ้าวเวียน4 5หายนะครับ4 5 6หาย7 8 9ดอกจัน0 sharp 4 5 6ไปไหน4 5 6ไปไหนไปไหนไปไหนเดี๋ยวเราหาก่อนนะครับ หาย3ตัวแสดงว่าน่าจะมีสายหนึ่งมีปัญหาไป ตรงนี้เราก็จะเช็คอะไรอันดับแรก เราเช็คโค้ดเราก่อน ว่าเราเสียบสายตรงไหมนะ ก็คือจะเป็นช่อง6 7 8 6 7 8แล้วก็9 10 9 10 11 12ตัวโค้ดโปรแกรมตรง ทีเนี้ย อีกจุดหนึ่ง ของข้อเสียสายแพรตรงเนี้ยเดี๋ยวครูขอบอกไว้หน่อยก็คือบางที มันขาดไงขาดใน ถ้าให้ดีเนี่ย ให้เราใช้เอามิเตอร์เช็คย่านความต้านทานเนาะ ไอ้ที่เช็คย่านความต้านทานว่ามันต่อกันไหมเนาะหรือบางทีเราจะเรียกว่าเช็คตีดเนาะก็คือ ใช้มิเตอร์แตะว่ามันดังปี๊ดไหม อันนี้ก็จะเป็นอีกข้อเสียหนึ่งนะครับว่า jumper อาจมีปัญหาถามว่าครูตอนนี้ครูไม่เช็คเนาะครูจะฉีกสายแพรใหม่เลย7เส้นเดี๋ยวครูจะลองเปลี่ยนสายแพรดู1 2 3 4 5 6 7ถามว่าครูคะทำไมครูไม่เช็คอ๋อพอดีสายแพรครูมีเยอะ ครูก็ ดึงเหรียญดึงทิ้งอยู่นี่ละ <laughs> ก็ แก้ไขแป๊บหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ขึ้นอีกก็ มีปัญหาตรงไหนล่ะเฮ้ย3โอเค คลิปหลังๆมาเนี่ยเวลาจะยาวนิดนึงนะครับพอดี ครูก็กลัวเราไม่เห็นภาพก็เลยมานั่งทำสดๆให้ดู พอนั่งทำสดๆมันก็เลยยาว มาแล้วนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ดอกจัน0สี่เหลี่ยมครบ ก็สรุปได้ว่ามันจะมี สายแพรเก่าจะมีเส้นใดเส้นหนึ่งเสียส่วนเส้นไหน ก็ถ้าใครอยากรู้ วันศุกร์มาลงวิไลก็ลองมาวัดดูแล้วกัน ส่วนครูขี้เกียจวัด เพราะครูมีเยอะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ ให้ดูเวลาผมกดก็จะกดอย่างนี้แหละ กด 1 กด 2 กด 3 กด 4 กด 5 กด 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 6 ประมาณนี้เนาะ ซึ่งโอเค ตัวโค้ด example เราใช้ได้กับฮาร์ดแวร์ของเรา จากนั้นวิธีถัดมาเราจะทำยังไง เราจะทำการ ตัด example เราอะให้มันเป็น main แล้วก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่ง เตรียมโค้ดเพื่อไปรวมกับโค้ดก่อนหน้านี้ เราจะเตรียมยังไงนะครับ วิธีการเตรียมก็คือ จะพาสร้างไว้ตรงเนี้ย ไว้ตรงเนี้ยให้มันสั้นเนาะโดยการผมจะก๊อป while loop ออกไปไว้อีกหน้าต่างหนึ่งเราก็จะกด new tab เนาะ new tab อ่ะเดี๋ยวครู save as ก่อน ก็จะทำการกด save as ไปไว้ที่อื่นก่อนนะครับ เนื่องจากว่า example มัน ผมตั้งไว้ว่าห้ามเซฟทับ แล้วก็ไปที่ new tab เนาะขึ้นตัวหนังสือสีเหลืองๆตรงนี้ ผมจะตั้งว่า key แล้วกัน ตั้งแท็บใหม่ขึ้นมา ชื่อว่า key เราก็จะได้แท็บใหม่ที่ชื่อว่า key ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะทำการก๊อป while loop ตรงนี้แหละ ก๊อป while loop ตรงนี้ก๊อปไปวางในแท็บที่ชื่อว่า key จากนั้นผมก็จะเปลี่ยนคำว่า loop เนี่ยเป็นคำว่า key แทน อย่างนี้ จากนั้นก็จะก๊อปคำว่า key พร้อมกับวงเล็บเปิดปิดตรงเนี้ยกลับมาวางไว้ใน while loop ชุดแรกที่เราแก้ไป แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon อย่างนี้นะครับ สาเหตุที่พาทำอย่างเงี้ยก็คือขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการเตรียมโค้ดเพื่อทำการก๊อปใส่กันเนาะถ้าทำมาอย่างเงี้ย มันจะก๊อปง่าย ก็คือในส่วน main ตรงเนี้ยจริง ๆ ตรงเนี้ยเรียกว่า main เนาะในคลิปที่แล้วครูไม่ได้พาเปลี่ยนชื่อ อย่างเงี้ย save ไม่ได้ไม่เป็นไร ตรงฟังก์ชันเนี้ยที่มีพวก include มี void setup void loop เนี่ยก็คือเราก็ไปไว้หน้าเดียวกัน ส่วน void key อย่างเงี้ยเวลาเราก๊อปผ่านไปเราก็จะก๊อปไปสร้างแท็บใหม่เหมือนกันเนาะทีเนี้ยพอเราตัด ต่อโค้ดเสร็จแล้วเนี่ย ตัดต่อโค้ดเสร็จเนี่ย เราจะทำยังไงต่อ ตรงนี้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 เจอจุดตรงนี้ char key char key ตรงนี้ก็คือเป็นตัวแปรชนิดตัวแปรชื่อ key ซึ่งมันมาอยู่ในปีกาของฟังก์ชันที่ชื่อ key มันตรงเนี้ยตัวแปรเราจะไม่เป็นสาธารณะนะครับ ให้เราทำการก๊อปคำว่า char key เนี่ยเอาไปไว้ในส่วน header ส่วน header ก็คือตรงนี้เนาะ เรามาวางอย่างนี้แล้วเราก็คอมมาไว้นะครับอ่ะ semicolon อย่างนี้ เนาะอะไรตัวแปรอะไรก็ตามที่มันอยู่ภายใต้ฟังก์ชันนั้นๆ มันจะใช้ได้แค่เพียงฟังก์ชันนั้นๆนะครับ เราจะต้องทำการก๊อปออกมาไว้ในส่วน header เพื่อให้มันเป็นสาธารณะ ส่วนตรงนี้เราทำยังไง เราก็จะก๊อปชนิดตัวแปร char เนี่ยออก คือเราตั้งชนิดตัวแปร char เนี่ยเป็นสาธารณะไว้แล้ว ส่วนตรงนี้เราก็คือใช้ key เท่ากับเลย เนื่องจากว่าเราประกาศไปแล้วว่า key คือตัวแปร char อย่างนี้เนาะ เราก็จะไม่พูดซ้ำกัน จากนั้นเราจะลองดูว่าโค้ดที่เราแก้เนี่ย มันยังทำงานอยู่ไหม เราก็มาเช็คที่ tool เนาะ เช็คบอร์ด เช็ค port จากนั้นเราก็จะ อัปโหลด <coughs> ผลปรากฏว่ามี error error จุด จุด void key อ้าวเวียนของกรรม อ๋อ พอดีชื่อ key มันเป็นชื่อซ้ำกันกับตัวแปร เนาะชื่อฟังก์ชันกับชื่อตัวแปรมันซ้ำกันเดี๋ยวผมก็จะตั้งเป็นตัวแปร key หนึ่งแล้วก็ไอ้ฟังก์ชัน key underscore หนึ่งแล้วกันจะได้ไม่ซ้ำเนาะอ่ะลองดูใหม่ โอเค ไม่ error เนาะก็คือเมื่อกี้มัน error ก็คือ ชื่อตัวแปรน่ะ key ส่วนฟังก์ชันก็ดันชื่อ key อีก ทีเนี้ยพอสั่ง print key โปรแกรมก็เลยจะเริ่มงงสรุปกูจะ print key ฟังก์ชันหรือปริ้นตัวแปรที่ชื่อ key มันก็เลย งงๆเราก็ไปตั้งให้มันไม่ซ้ำกันซะ เวลามัน error มันจะขึ้นตัวหนังสือสีส้มๆด้านล่างนะครับ เราก็ เอาตัวเนี้ยไปวางใส่ Google Translate ก็ได้เนี่ยเราก็ก๊อปตรงเนี้ยไปวางแปลดูก็ได้นะครับ จากนั้นผมก็จะลองอัปโหลดดูเนาะ แล้วเราก็จะเข้ามาที่ Serial Monitor เหมือนเดิม ลองกดนะครับ มันยังทำงานไหม ยังทำงานนะครับ พอเราทำการ เตรียมโปรแกรมไว้สำหรับไปรวมกันแล้วเนี่ย มันยังทำงาน โอเคเนาะมันยังทำงานแสดงว่าโค้ดโปรแกรมเนี้ย เราดัดแปลงเราตัดต่อสำหรับการรวมแล้วมันยังใช้ได้ เพราะฉะนั้นให้เรา นึกง่าย ๆ ว่า ตอนนี้เราดัดแปลงมันใช้ได้ เพราะฉะนั้นเราก๊อปไปวางด้วยกัน มันก็ควรจะ ใช้ได้ ประมาณนี้นะครับ ก็คือคล้ายๆ การเทียบบัญญัติไตรยางศ์นี่แหละ ส่วนตัวนี้อธิบายโค้ดนิดนึง ตัวนี้ก็คือจะเป็น ตัวแปร ไม่ใช่ตัวแปรสิเป็นแป้นนะตัวเลขตรงตัวตรงเนี้ยมันไม่ใช่ตัวเลขนะ มันเป็นตัวหนังสือ เนี่ย เป็นตัวหนังสือ 1 2 3 ตรงนี้นักเรียนต้องเข้าใจเรื่องของชนิดตัวแปรนิดนึง เลขหนึ่งเนี่ยเป็นได้ทั้งตัวอักษรและเป็นได้ทั้งตัวเลข หนึ่งเนี่ยเป็นได้ทั้งตัวอักษรและตัวเลข ใน keypad ของเราเนี่ย เราใช้หนึ่งนี่คือตัวหนังสือตัวอักษร ถามว่ารู้ได้ไงมันคือตัวอักษรไอที่อยู่ภายใต้เครื่องหมายฟันหนูอย่างเงี้ย เขาจะมองว่าเนี่ยคือตัวอักษร ส่วนตัวเลขคืออะไร ตัวเลขก็คือเลข 1 2 3 4 5เนี่ยเรามองเป็นตัวเลข แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันอยู่ใต้เครื่องหมายฟันหนูเนี่ยเราจะมองเป็นตัวอักษร เนาะซึ่ง ในคลิปหน้าครูจะมีวิธีการแปลงตัวหนังสือเป็นตัวเลข ตัวหนังสือถ้าเราย้อนกลับไปดูในคลิปของชนิดตัวแปรเนาะตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นตัวแปรที่ชื่อว่า string string จากนั้นเราจำเป็นต้องแปล string เนี่ยเพื่อเป็น int ตัวแปร int เนี่ยคือเป็นตัวแปรเพื่อเก็บตัวเลข มันจะเป็นอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเราค่อยจะมาดูกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ก็จะมีแบบประมาณนี้นะครับ เป็นอะไรที่สั้นสั้นดีไหม โหลด library เสียบเสียบเสียบ แก้ไขขา ขาตรงนี้ก็คือขาไมโครย้ำอีกทีนะครับ เราอยากได้ขาไหนเราก็กำหนดขาในซอฟต์แวร์ แล้วเราก็ไปเสียบในฮาร์ดแวร์ให้มันตรงกันซะก็จบ โอเค คลิปนี้มาแบบสั้นๆ เดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะทำการรวมคลิป รวมโค้ดนะครับ ซึ่งยาวแน่นอน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม